โอเคครับ
กินละ
โอ้ยมีอันนี้ด้วยเหรอ
แต่ง โอ้ อืม
ได้ได้ครับ จะชอบแบบรสอันนี้รสแบบธรรมชาติ อ๋อ อันนี้อ่ะ
อะไร
เปรี้ยว
วันเราจะกินอย่างอื่นแล้วไม่กินเปรี้ยวๆกับเชียร์หรอก
อ่ะ อะไร ได้
เดี๋ยวค่อยหา
ใช่รู้จักแล้ว
กินอะไรดีนะ ชาเขียวปั่น
ชาเขียวจะเป็นชงเย็นเท่านั้นนะคะลูกค้าไปปั่นไม่ได้
อะไรปั่นได้
พวกน้ำชง ถ้าปั่นจะเป็นผลไม้ปั่นอย่างเดียวเลย
ทำไมชาเขียวไม่ปั่นให้ครับ
เพราะว่าเขาเอาไว้ปั่นผลไม้
อ๋อเหรออ๋อเอาก็ไม่ใช่ร้านเองเหรอครับ
อ๋อ
อืมเป็นร้านหนูขายให้เขาอีกที
อ๋อจริงเหรออ๋อ
อ๋อ
เอาไหม ให้ชง มีชงเย็นอย่างเดียว
เหรอ
เอาแบบปั่นดีกว่าเธอ
เหรอ
มะพร้าวปั่น ไม่มีนะ
มะพร้าวไม่มีกล้วยไหม
ไม่มี เออกล้วยกล้วยดีกว่ามันไม่เห็นกล้วยเลยนี่
เออ เออ โอ้ดาวถูกใจเลยเออไม่เห็นคำว่ากล้วยเลย
เออ
มันซ่อนอยู่ตรงไหน
ไหนอะกล้วย
ไม่มีนะ มีแต่นี่เขามี
ชอบ
เมื่อกี้เธอก็เพิ่งกินกล้วยอ่ะแต่ก็ดีนะ มีกล้วย เรากล้วยใส่อะไรบ้างครับหรือใส่ปกติครับ
ปกติแหละ ไม่ ไม่เอาแปลกๆเหมือนเชียร์ อ่ะเปรี้ยวฮะ
อืมเปรี้ยว
ใส่ส้มมันก็เปรี้ยวๆหวานๆแล้วไปใส่มะนาวมันก็เปรี้ยวดิ
เฮ้ยชอบอย่างเงี้ย
เออ
ไม่คิดว่ามาจะได้กินอาหารมีประโยชน์ ตอนเมื่อกี้ก็กินนะแม่ก็ซื้อมันนะครับสามสิบบาท
อ๋อ
ร้านพี่อะไรนะ พี่ตั๊ก ไม่รู้จักปะครับพี่ตั๊ก
ค่ะทางร้านปลาย่างใช่ไหม ที่ขายปลากดด้วยปลากดย่าง ข้างหน้าเลยอะค่ะ
ข้างหน้าสุดเลยครับมีปลากดด้วยครับ
เห็นเขาเขาอันนี้เออเขาเขามีป้ายอยู่นะแต่ว่าไม่ได้ย่างวันนี้
เด้อ ไอที่มีให้อาหารกระรอกอะครับ
อ๋อมันจะมีตรงข้ามแหละร้านเดียวกับร้านที่ร้านไหนข้ามข้างใน
อ๋อ
อืม
อันนี้
แพว่างนั่งฟรีทุกแพเลยนะคะ
เขาบอกว่ามันจะมีปลามาตอดขาด้วยเหรอครับ
ใช่ลูกค้านั่งที่แพเอาเอาเท้าแช่ในน้ำได้จะมีปลามาตอด
โอ้โหธรรมชาติมากเลยมีแค่ที่นี่แหละที่เอาเท้าแช่ในน้ำได้ อ้าวเฮ้ยเริ่มมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วนี่ค่ะ แต่ก็เนี่ยแหละนะเดี๋ยวมันก็ไม่
ก็หายไป
เออ สี่จี มีแค่ขีดเดียวเองเธอ เชื่อว่าของเธอไม่มีหรอก
อ่าไม่มีสักอัน
เออ
อ่ะ
เฮ้ยเธอทำไม